มาดูตัวเลขจริงๆ การใช้ซิโนแวคในโลกจริงเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะครับมีการรายงานเมื่อวานนี้นะครับว่านายบูดีกูนาดีซาดิกินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของประเทศอินโดนีเซีย เขาเปิดเผยผลการศึกษาเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด ซิโนแวคของจีน อินโดนีเซียใช้ซิโนแวคประธานาธิบดี โจโควิโดโดเนี่ยฉีดคนแรกเลยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนของอินโดนีเซีย ผมดูข่าวแล้วฉีดนะท่านตัวสูงๆหน่อยฉีดคนแรกเลย
อืม อืม ค่ะ
นะบอกไม่ต้องกลัวประธานาธิบดียังฉีดเลย ถ้าตายประธานาธิบดีตายก่อนนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาก็เอาวัคซีนซิโนแวคเนี่ยนะครับเอาไปใช้จริงๆนะ
ค่ะ
เหมือนบ้านเราแหละฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อน
อืม
ไปฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 25,374 คนในกรุงจาการ์ตา ปรากฏว่าผ่านไป 28 วัน
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผ่านไป 28 วันหลังรับวัคซีนเข็มที่ 2 ปรากฏว่าประสิทธิผลด้านการป้องกันการเสียชีวิตสูงสุด 100%
อืม
นะครับ ประสิทธิผลป้องกันอาการป่วยหนักจนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลภายในระยะเวลา 7 วันหลังรับวัคซีนเข็มที่ 2 อยู่ที่ 96% ก็เกือบ100เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ย 94% ของบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขซึ่งฉีดวัคซีนซิโนแวค ได้รับการป้องกันการติดเชื้อในระดับดีกว่าผลการทดลองทางคลินิกที่ปรากฏก่อนหน้านี้
เพราะว่านี้คือฉีดกับคนจริงๆไม่ได้การฉีดเฉพาะในห้องทดลองเท่านั้นเนี่ยนะคะซึ่งนั่นก็แปลว่า ผลการใช้งานในโลกจริง ดีกว่าผลการทดลองในห้องปฏิบัติการ
และดีกว่าแน่ๆและมากๆกับการวิพากษ์วิจารณ์โดยใช้การมโนเอาของคนบางกลุ่มในบ้านเราที่กำลังมโนกันอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะ
ค่ะ